ผมชื่อเด็กชายธนเอ้าเพื่อนไปไหนวะ เอ้าไอ้เหี้ย ลงมาโอ้ย โอ้ยไป เอ้า สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนภัทรบุภามัตดังนะครับอยู่ชั้นม.1/1
ส่วนผมสวัสดีครับ เด็กชายวีรวัฒน์นาคอินอยู่ม.1/1เหมือนกันครับ
ถ้าผมเราไปเจอกันเลยครับ ตอนนี้พวกท่านอยู่กับช่องสองสหายชายชาตรีนะฮะ
สองสหายชายชาตรีนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปดูสารคดีแพะนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยตอนนี้พวกท่านก็
อยู่ที่เล้าแพะนะครับ
อยู่ เล้าแพะหรือคอกแพะนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับมากันเลย
ไปไปไป
มานะมา
ซึ่งเล้าแพะที่นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกฮะ
เดินเดินไป
มันก็ต้องเข้าไปในนี้นะ แพะอยู่ไหนอะโอ้แพะอยู่นู่นเต็มเลยแต่กล้องมาถ่าย
เอานะฮะ
แพะ
ตอนนี้
นู่น
ท่านก็เห็นแพะแล้วฮะแต่ว่าคอกของผมนะมัน
นู่น แพะเดินมาแล้วแพะเดินมาแล้ว
ไม่ดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นพื้นปูนเวลาขี้หรือเยี่ยวใส่มันก็จะแสบตาแล้วก็ทำให้แพะตาบอดได้เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนครับ
ถ่ายแพะดิ นี่ อย่ากลัว
โอเคฮะ
เอ้ยหนึ่งให้
นี่ฮะ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์คำหยาบด้วยนะ
มันเห็นกล้อง
โอเคนะคือ เดี๋ยว คือแพะเนี่ยมันอะ สิ่งไอวันหนึ่งที่ผมให้มันกินก็คือหญ้าหวานอิสราเอลนะฮะแล้วก็ผักเกษตร
มันคือย่าเดี๋ยวย่าอิสราเอลคืออะไรครับ
มันก็จะเป็นเนี่ยตรงนี้ฮะ
แนะนำหน่อยครับ โอ้
หญ้าสำหรับแพะแล้วก็วัว
อ๋อ
ถ้ากินก็จะโตไวแต่ว่าอย่าให้มันกินอิ่มนะอย่าให้มันกินอิ่มนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวมันท้องแตกตายครับ
มันไม่ใช่ครับ เพราะว่าคือเวลามันกินอิ่มเนี่ยท้องมันจะอืดนะฮะ เพราะว่าถ้ามันอืดเนี่ยมันจะรักษายากสำหรับคนรักษาไม่เป็นนะฮะแม่มันจะตายเลยฮะแต่ของผมเป็นตัวหนึ่งแล้วฮะตายแล้วเรียบร้อยฮะ
เดี๋ยวเราไปใกล้ๆแพ้กันตากล้องมา
เดี๋ยวครับคือประโยชน์ของแพะเนี่ยก็ขายได้นะฮะก็ได้เงิน สัก 8,000 ก็ได้ฮะถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็ประมาณ10,000 20,000ก็ได้นะฮะ และที่สำคัญก็คือ มานี่ฮะมาดูมันฮะ ไอ้สัตว์เดี๋ยว เยี่ยวต่อหน้าต่อตาฮะ
ปิด
ปิดก่อนฮะ
ไปก่อน
อยู่กับสวน ไอ้หญ้าที่
แพะเอาไว้กินนะครับ
ให้แพะเอาไว้กินก็คือพวกผมนี่ปล่อยให้
แพะมากินนะครับ
แพะมากินนะฮะแล้วก็คอยดูมัน
ส่วน อีกแบบนึงก็เอาไว้บดนะครับ
อีกแบบหนึ่งก็คือ เครื่องบดนะฮะเอาไว้บดใส่ลานตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ
ครับ
ใส่ตรงนี้ให้มันกินแต่ว่าตอนนี้มันก็รับประทานอาหารของมันหมดแล้วฮะ
หาย เราก็ต้องไปบดใหม่นะคะ
โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่งนะมาดูเครื่องบด
มาดูเครื่องบดกันครับตากล้องตามมา
นี่ฮะเครื่องบด
เครื่องบดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ก็ วิธี บดก็คือเอาหญ้า
ใส่เข้าไปนะครับ
ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วพอแบบบดมันก็จะเป็นเสียงแล้วก็ไปหาอะไรมาลองตรงนี้นะฮะ
นี่ดูนะเอาโทรศัพท์เข้าไปบด
อย่า ก็จบแล้วนะฮะสารคดีแพะถ้าใครอยากเลี้ยงก็เลี้ยงตามได้นะฮะ
แต่คลิปเราอาจจะไม่รู้เรื่องหน่อยนะครับ
ก็ ใช่ฮะมันก็ขายได้เงินอยู่ฮะแต่ว่าก็ต้องลงทุนนะฮะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับ ผมชื่อเด็กชายธนภัทรบุภามาตานังนะครับ อยู่ชั้นม.1/1 ส่วนผมเด็กชายวีรวัฒน์ได้อินอยู่ชั้นม.1/1 เหมือนกันครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปดูสารคดีแพะนะครับ แต่เรายังไม่ได้พูดชื่อช่องเลยนี่ เออ
สวัสดีครับแล้วก็เฮ้ยมึงลงมาไอสัตว์ไอ้เหี้ย มาสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนภัทรบุภาวัฒนังนะครับ
สวัสดีครับ ส่วนผมเด็กชายวิวัฒน์นาคอินนะครับอยู่ห้องม.1ครับอยู่ชั้นม.1/1ครับ
ครับแล้วก็วันนี้พวกเรา
จะพาไปดูสารคดีแพะนะครับ
ไปดู
เอาใหม่